มุสลิมเนี่ยจะต้องเกาะยึดจากกุรอานให้มั่นคงให้ดีเพราะอัลลอฮ์ไม่ปรากฏพระองค์ให้เราเห็นในโลกนี้เราจะไปเห็นในสวรรค์กัน คำถามคือ นู่นเข้าสวรรค์ถึงได้เห็น ไปนู่นเลยกว่าจะได้เห็นเข้าสวรรค์ก่อนเราไม่ได้รู้แบบตาเห็น ท่านนบีก็เสียชีวิตไปแล้วศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิต ถูกฝังไปเรียบร้อยแล้วอยู่ที่มะดีนะห์ไม่มีตัวตนให้เราได้พูดคุยด้วยสนทนาด้วย สลามจับมือเหลือแต่อะไรเหลือแต่กุรอาน ที่จับต้องได้นะจับต้องได้คำสอนนบีหะดีษที่เป็นเล่มจับต้องได้ว่ามาจากนบีว่ากุรอานมาจากอัลลอฮ์คำถามไม่อยู่ว่า และถ้าเราไม่มั่นใจว่านี่แหละนี่คือที่จับต้องได้เนี่ยกุรอานเนี่ยที่เป็นเล่มจับต้องได้เนี่ยเป็นอักษรเป็นข้อความเป็นสารเนี่ยถ้าเราไม่มั่นใจในส่วนนี้ว่ามาจากอัลลอฮ์จริงเนี่ยก็จบ เพราะทุกอย่างมันพันมันกลับไปหา คุณต้องมั่นใจในกุรอานว่ามาจากอัลลอฮ์ฐานนี้คือสารสำคัญสุดถ้าไม่มีฐานนี้จบมั่นใจนี่คือมั่นใจมีสองแบบมามั่นใจด้วยกับการให้เครดิตผู้รู้ สรุปเหมือนเรามั่นใจหมอหมอสรุปมาหัวใจคุณผิดปกติคุณไม่เข้าใจหรอกรายละเอียดหมอเขาเข้าใจแต่คุณไม่เข้าใจแต่คุณเป็นไง เชื่อข้อสรุปหมอ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้เชื่อข้อสรุป ของผู้ที่มีเครดิตที่เราจะเชื่อถือเขาได้ กับอีกวิธีหนึ่งคือไปศึกษาด้วยตัวเองเลยในรายละเอียด อันนี้คือมีสองแบบในการเชื่อว่ากุรอานมาจากอัลลอฮ์นะ พิสูจน์ด้วยตัวเองในรายละเอียด จนกระทั่งมั่นใจเนี่ยความมั่นใจจะมีมากกว่าคนที่เป็นเชื่อตามเครดิต แต่เชื่อตามเครดิตก็มั่นใจนะไม่ได้บอกไม่มั่นใจนะมั่นใจแต่ความเข้มข้นในความมั่นใจมันต่างกันอยู่แล้วมันต่างกันอยู่แล้วความเข้มข้นน่ะแน่นอนอยู่แล้วคุณพิสูจน์ได้คุณรู้เชิงประจักษ์รู้ในรายละเอียดรู้แบบละเอียดเลยเนี่ยผมมั่นใจอยู่แล้วมั่นใจแบบไปสอนคนอื่นต่อได้อีกทีหนึ่งเนี่ยกับมุสลิมอีกประเภทหนึ่งมั่นใจก็ไม่มั่นใจแล้วเนี่ยที่เป็นมุสลิมอยู่นี่ก็เพราะว่าปู่ย่าตายายเป็นไงก็ต้องเป็นกันไป ถ้าอันนี้คือประเภทที่สามนะ ผมไม่รู้มุสลิมส่วนใหญ่ผมไม่มีงานวิจัยผมไม่ได้ไปทำสถิติผมไม่รู้มุสลิมส่วนใหญ่ในประเทศไทยก่อนกันแล้วกันอยู่ในประเภทไหน เพราะฉะนั้นแต่ละคนต้องสังเกตสภาพตัวเองดู ว่าเราเนี่ยเชื่อมั่นในกุรอานว่ามาจากอัลลอฮ์เนี่ยเราเชื่อมั่นแบบประเภทไหนประเภทชัดเจนพิสูจน์ได้นั่งอยู่นี่มีมุสลิมใหม่หลายคนที่รับอิสลามมาโดยไม่เกี่ยวกับแต่งงานอะไรครับเพราะพิสูจน์แล้วอันนี้หนักแน่นอัลฮัมดุลิลละห์เยี่ยมเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดคือต้องกลับมาหาฐานที่สำคัญของเราคือมั่นใจในกุรอานว่ามาจากอัลลอฮ์มั่นใจนี่มั่นใจบอกไปแล้วนะมั่นใจผ่านการให้เครดิตแบบข้อสรุปมั่นใจด้วยกับการพิสูจน์ด้วยตัวเราเองอันนี้จะดีมากพิสูจน์จนกระทั่งว่าเราไปสอนคนอื่นได้เราไปพิสูจน์ให้ต่างศาสนิกคนอื่นได้อัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็มีข้อคลุมเครืออะไรที่มีมาเกี่ยวกับคัมภีร์อัลกุรอานสามารถแย้งกลับไปแย้งกลับไปโต้แย้งกลับไป เกลี้ยงไม่เหลืออิมานมั่นคงแน่นอนถ้าเป็นแบบนี้สิ่งที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมชัดๆจับต้องได้อ่านได้เอามาจับเป็นเล่มได้เลยคือคัมภีร์อัลกุรอานถ้าเรามั่นใจในคัมภีร์อัลกุรอานพิสูจน์คัมภีร์อัลกุรอานพิสูจน์ไปโดยปริยายอัลลอฮ์มีจริงเพราะอัลลอฮ์เป็นเจ้าของคำพูดในกุรอานสิ่งที่กุรอานกล่าวไว้เป็นจริงอัตโนมัติ common sense เลยแล้วก็ท่านนบีมูฮัมมัดเป็นนบีที่อัลลอฮ์ส่งมาจริงเพราะกุรอานรับรองเอาไว้อัตโนมัติหมดเลยทั้งหมดเลยและซอฮาบะห์อยู่ในแนวทางที่ถูกต้องเพราะกุรอานรับรองเอาไว้รับรองซอฮาบะห์เอาไว้มุฮาญิรินอันซอรชาวซะลัฟยุค300ปีแรกใช่ไหมอัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้นกุรอานถึงสำคัญมากถึงสำคัญมากโดยเฉพาะในยุคที่มันมีข้อคลุมเครือเยอะมุสลิมต้องพิสูจน์กุรอานเชิงประจักษ์ให้ได้ถามว่าถ้าไม่อยากเชิงประจักษ์อยากเชื่อแบบสรุปได้ไหมได้แต่เตรียมตัวไว้นะถ้าวันไหนนี่มีข้อคลุมเครือมาเนี่ยระวังนะจะไม่ทันระวังไว้เพราะฉะนั้นดีที่สุดเนี่ยพิสูจน์เอาไว้ล่วงหน้าก่อนมั่นใจเอาไว้ในรายละเอียดก่อนไม่ได้ใช้เวลานานอะไรเลยหาความรู้ก็ได้ผลบุญด้วย